CGN TV.
โหเราดูเหมือนเป็นคนบาปแบบบาปกว่าปกติคนทั่วไปแค่เหมือนแบบเป็นบาปแค่นี้พอเราเป็น LGBT บาปแค่นี้หรือเปล่าดูบาปร้ายแรงดูบาปรุนแรงจังเลยอะไรเงี้ย เชื่อว่าพระเจ้ามองเราทุกคนด้วยสายตาที่ไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นทอมเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นเลสเบี้ยนอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต่างกันเลย เราก็รู้สึกว่าแบบทำไมพระเจ้าดีขนาดนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกเราว่าเราเป็นที่รักของพระเจ้าแบบนั้นเหมือนกันซึ่งไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไป ที่แบบว่าจะเป็นผู้ชายปกติหรือผู้หญิงปกติเหมือนเป็นเสียงของพระเจ้าที่กำลังบอกเราว่าความรักของเราอ่ะมันมีเพียงพอสำหรับชีวิตของนุชด้วย นุชค่ะณัฐวดีสอดแสงช่วยธุรกิจส่วนตัวทางบ้านค่ะเชื่อพระเจ้ามาประมาณเกือบ6ปีค่ะเคยใช้ชีวิตแบบเรียกว่าเป็นทอมค่ะ ถ้าเป็นครั้งแรกที่มาเลยอ่ะ ถือว่าแปลกเรารู้สึกเลยว่า เราแปลกกับคนอื่นที่อยู่ในโบสถ์โอ้ยวันแรกที่ไปนี่ก็เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบตัดผมแบบลองทรงไปเลย grand opening ในโบสถ์ไปเลยว่าแบบเราเป็นแบบ LGBT ที่เข้ามาโบสถ์อย่างเงี้ยค่ะชีวิตในอดีตเราทั้งแบบกินเหล้าสูบบุหรี่ เล่นการพนันแบบว่าไปเรื่อยเละเทะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นชีวิตวัยรุ่นที่แบบว่าเราก็เหมือนกำลังโตอะลองใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรแล้วก็คบผู้หญิงก็มีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วก็แสดงความรักแบบคนทั่วไปที่ทำอยากจะปกป้องแฟนเราในฐานะแบบคนรักของเราให้ดีอยากจะดูแลเขาเราไม่ได้แบบว่าเหยาะแหยะ ไปหลอกเขาไปแบบเล่นๆกับเขาเราจริงจังมากคุยอนาคตเราก็แค่รักอะตอนนั้นเราแค่รักเขาอะก็อยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เหมือนแบบว่า เราอะทำได้เหมือนกัน เมื่อความรักมันมาถึงการแตกหักตอนนั้นมันไม่ง่ายเลยร้องไห้แบบ คือทั้งวันนั่งร้องไห้อะไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าก็เจ็บปวดของจริงเป็นความรู้สึกจริงๆที่แบบว่าเราสูญเสียไปถอดใจอยู่เหมือนกันว่าจะเชื่อพระเจ้าต่อดีไหมขนาดเชื่อพระเจ้าอ่ะก็ยังต้องอกหักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปใช้ชีวิตให้มันแบบเละแบบที่เละหนักกว่าเดิมอ่ะไปมั่วเซ็กเลยก็ได้ให้มันแบบรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าทำไมในเมื่อเราจริงใจเราจริงจังเราซื่อสัตย์กับเขาขนาดเนี้ยแต่ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเสียงเรียกเล็กๆอะบอกเราว่าแบบเรามีสิทธิ์ตัดสินใจได้นะ คือการไปสุดเราก็เห็นอยู่แล้วคนรอบข้างเราสังคมเราว่ามันสุดยังไงซึ่งมันไม่ได้ต่างจากชีวิตของคนทุกคนบนโลกใบนี้แต่ไอตอนนั้นเนี่ยมันอยากรู้แล้วว่าแล้วการไปสุดกับพระเยซูอ่ะ มันจะไปได้แค่ไหนทำให้เรา ตัดสินใจเราขอเลือกไปแบบทางที่พระเจ้า ท้าทายเรา พระเจ้าไม่ได้แบบว่าเอาสิ่งนี้มายัดใส่เราเลยเอาความเป็นผู้หญิงมายัดใส่เราเอาความหวานความอ่อนสุภาพหรือการแต่งกายแบบผู้หญิงมาใส่เราทันทีเลย สิ่งที่พระเจ้าทำอย่างแรกก่อน คือสำแดงความรักกับเราให้เรารู้จากความรักของพระองค์มากขึ้นว่า มันไม่ใช่แค่นามธรรมว่าความรักแต่มันคือพระเจ้าสำแดงให้เราเห็น ตั้งแต่ผ่านผู้คนสิ่งที่พระเยซูสำแดงผ่านพวกเขารอบข้างเนี่ยคือ เขาก็ยังทักทายเรายังต้อนรับเรา ก็ยังให้เราเข้าไปอยู่ร่วมกับเขาในโบสถ์ในคริสตจักรเหมือนเดิม ไม่เคยมีใครผลักไสไล่ส่งว่าแบบเฮ้ยแบบยังไม่เปลี่ยนการแต่งตัวอีกหรออะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเข้ามาโบสถ์นะ พระเจ้าทำให้เราเห็นคือผ่าน ความรักของคนเหล่านี้ว่า เนี่ยคือความรักแบบที่พระเจ้ายอมรับ ผ่านพวกเขาอะไม่ว่าเราจะเข้ามาในสภาพหัวเกรียนใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อผ้าผู้ชายมาเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องเหล่านี้ ก็ยังต้อนรับเรา พระเยซูทำให้เราค่อยๆรู้จักว่าการเป็นนุช ที่แท้จริง คืออะไร มันไม่ได้สำคัญที่ว่าหนูจะต้องกลับมาแต่งตัวแบบนี้ไหม จะต้องไว้ผมยาวไหมแต่พระเยซูสำแดงให้เห็นว่านุชเป็นที่รักของพระเยซูขนาดไหน การที่พระเยซูสร้างเรามาเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระเจ้าตั้งใจ พระองค์มีแผนการมากๆว่าทำไมเราต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่ใช่แค่ตัวตนที่เรารู้จัก แต่ว่ามันทำให้เราเริ่มมีสายตาเดียวกันกับพระเจ้าไม่ได้มองว่าเขาแตกต่างจากเราไม่ได้มองว่าวิธีทางของเขามันบาปไปกว่าเราแต่ว่าให้มองพวกเขาด้วยความรักมากขึ้นมองด้วยความเข้าใจแล้วก็ไม่ตัดสินเขา แบบที่พระเจ้าไม่ตัดสินเรา
ร้อยคนบนโลกนี้ พร้อมยอมพลีทั้งใจ กาย ทุกคนชอบธรรมแต่ผู้เดียวบนโลกนี้ ที่ทรงพลีพระชนเพื่อคน ธรรม สำแดงความรักคือพระเยซูทรงข้าคืนดีกับพระบิดา คือพระเยซูผู้ทรงยอมเชื่อฟังจนมรณะ คือพระเยซู ทรงยอมเป็นเครื่องบูชาทรงไถ่ตัวข้า
ใครก็ตามที่ ได้ฟัง หรือว่าได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่และสนใจที่อยากจะรู้จักพระเจ้า ไม่ว่าใครก็ตามก็ เข้ามาหาเข้ามาแบบที่เราเป็นตอนนี้แหละ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ ตัดสินใจก้าวออกมา ด้วยทั้งหมดที่เราเป็น ส่วนที่เหลือเนี่ยนุชเชื่อว่า พระเจ้าจะเป็นผู้เปิดเผยให้เราเห็นหรือรู้จักพระองค์เองว่า ความรักของพระเยซูมันคืออะไรพระองค์เป็นใครต้องเชื่อพระเจ้าเลยทันทีไหมไม่จำเป็นเลย ถึงเวลาหนูก็เชื่อว่าพระเจ้าจะสำแดงและการตัดสินใจนั้นก็เป็นของเราทุกๆคนค่ะ
ขณะที่ข้ายังเป็นคนบาปพระคริสต์ทรงตาย แทน
นุช ณัฐวดี
ข้า
เชื่อในพระเยซูค่ะ